ตนให้ดีการที่เราได้อัตภาพร่างกายมันเป็นมนุษย์มานี่นะนับว,ว่าเป็นสิ่งที่ดีอาศัยบุญกุศลตกแต่งให้คือบุญที่เราทำมาติชาติก่อนนู้นนะเพราะฉะนั้นอะ เมื่อเรารู้ว่าร่างกายนี้เป็นของสำคัญสำคัญเพราะอะไรควรจะรู้ให้ลึกเข้าไปสำคัญเพราะว่าเมื่อบุญตกแต่งให้แล้วจิตใจมันก็ดีขึ้นมีสติมีปัญญาสามารถฝึกฝนตนให้เจริญ ไปด้วยบุญด้วยกุศลด้วยสติปัญญาถ้าว่าจิตตรงนี้นะไปเกิดในร่างอื่นเช่นสัตว์สิ่งเดรฉา,านอย่างเงี้ยมันไม่มีสติปัญญาอะไรเลยท่านเรียกว่าสัตว์ที่เจริญทางขวางไม่ได้เจริญทางตั้ง มันย่อมไม่มีสติปัญญาอะไรเป็นแต่ทรัพยากรของมนุษย์มนุษย์ต้องเอามาฝึกมาหัดใช้สอยเท่านั้นเองดังนั้นเนี่ยคนภาคภูมิใจที่เราได้อัตภาพร่างกายนี้มาแล้วก็ได้มาพบพระพุทธศาสนาอีกด้วย เราจึงต้องอาศัยร่างกายอันนี้แหละปฏิบัติตามธรรมวินยัยคำสอนของพระพุทธเจ้าอาศัยร่างกายนี่นะฝึกจิตใจเข้าไปเพราะว่าจิตใจที่มาใส่ร่างกายนี่มันสามารถรู้ดีรู้ชั่วได้ตลอดถึงอริยสัจธรรม ทำของจริงที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงก็สามารถรู้ได้ถ้าไม่สามารถรู้ได้พระสาวกของพระพุทธเจ้าแต่ก่อนนั้นก็คงจะไม่ได้บรรลุมรรคผลอะไรเลยก็คงจะไม่มีผู้บวชมั่นคงไปตามพระพุทธเจ้าจนหมดอายุสังขาร นี่ท่านพ้ใดับรรลุมรคลแล้วท่านไม่ซึกอะนะนับตัง้งแต่พระโสดาบันเป็นต้นขึ้นไปท่านยอมประพฤติปฏิบัติธรรมไม่สูงขึ้นไปโดยลำดับบางทีท่านก็อาจใจบรรลุักผลขันข้นสูงขึ้นไปอีกนี่ความได้อัตภาพร่างกายอันเป็นมนุษย์เนี่ยนวั เป็นภาชนะทองรองรับเอาบุญเอาขุศลเอามาผลนิพพานอันประเสริฐได้ในการพิจารณาให้มันเห็นว่าคนเรานะถ้าไม่มีบุญแล้วมันเป็นทุกข์มันลำบากให้รู้เรื่องหมดนี่ดับไปก่อนนะ มันจึงพอใจในการกระทำความดีคนเรานะ่ะท่านไม่รู้ไม่เห็นไม่เชื่อบุญบาปอย่างนี้ก่อนแล้วนะ่ะมันไม่ตั้งใจทำความดีเพราะมันพิจารณามาตั้งแต่บุคคลมาทำความชั่วไม่ทำความดีเช่นผู้ไม่ให้ทาน มาแต่ชาติฟางก่อนอย่างนี้นะเกิดมาชาตินี้ก็ผลทานไม่มีจะอำนวยให้ไม่มีเงินทองเข้าของไม่มีบ้านช่องจะอยู่อาัยได้กลาแล้วก็เที่ยวขอทานเขากินไปวันๆนนี่นะหะใ้สังเกตดูคนเหล่านั้นน่ะที่มันเป็นเช่นนั้นเพราะว่ามันไม่เชื่อบุญน่ะไม่ทำบุญมาแต่ก่อน อ้าวแล้วทำไมเขาถึงได้เกิดมาก็เขาก็ได้ทำอยู่บ้างแต่ว่าทำน้อยเต็มที่ทำบุญกุศลนั่นนะเพียงออแต่พอจะให้ได้เกิดมาเป็นคนกับเขาเท่านั้นเองแล้วก็มีร่างกายสูพร้อมไม่แข็งแรงไม่มีกำลังวังชาเท่าไหรนะ่นักคนขอทานเพราะว่าอาหารไม่เพียงพอ บางทีก็อดบางทีก็อิ่มไปอย่างนั้นเนี่ยเมื่อเห็นเข้าแล้วก็น่าทุเรศแต่คนส่วนมากเห็นแล้วก็เบือนหน้าหนีหรือว่าเบือนอหนเราไม่ได้คิดถึงเหตุถึงปัจจัยว่าตนเองถ้าหากว่าไม่ทํำบุญให้ทารมาแต่ก่อน ก็จะต้องยากจนเหมือนกับคนผู้นี้แหละเพราะฉะนั้นในชาตินี้เราจะต้องทำบุญทำทานให้เต็มความสามารถมันไม่คิดซะแล้วอย่างนั้นนะแต่บางคนก็คิดได้จึงว่าเป็นผู้หนักในทานการกุศลต่างๆไม่ท้อไม่ถอยกันผู้ปฏิบัติทำขั้นสูงขึ้นไป ผู้วางมือจากการทำมาหาเลี้ยงขี่หาเงินหน้าทองแล้วเราก็บำเพ็ญอภัยทานดังที่เคยพูดมาบ่อยๆอยู่นั่นแหละเช่นนักบวชอย่างนี้นะเราก็บำเพ็ญอภัยทานแล้วเราไม่ถือมั่นในเรื่องดใดทั้งหมด หรือว่าไม่ถือมั่นในเรื่องชั่วก็ว่าใครหยิบยกเอาความชั่วมาให้เราก็สละไปเราไม่ถือมั่นไว้เพื่อเป็นเครื่องตอบโต้กันให้เป็นกรรมเป็นเวรต่อกันนี่หรือว่าใครร่วงเกินตนมาโดยวิธีใดตนก็เอาโหสิกรรมให้ ไม่ถือสาหาความนี่เรียกว่าบำเพ็ญอภัยทานนักบวชนี่ชอบที่จะต้องบำเพ็ญอภัยทานนี่แหละเพราะว่าเราไม่มีข้อของเงินทองอะไรจะมาให้ทานเหมือนอย่างผู้ครองเรือนเรียกว่าเราให้ทานขั้นสูงขึ้นไป กลัวให้ทานเข้าของเงินทองนั้นให้เข้าใจอย่างนั้นมันจึงมีแก่ใจถ้าว่าผู้ใดไม่ไม่ยอมอภัยให้แก่ผู้ผิดตอบโต้กันไปผู้นั้นได้ชื่อว่าไม่ได้บำเพ็ญอภัยทานมันก็มีกรรมมีเวรติดตัวไปเป็นอย่างนั้น คนเราอย่าไปอยากมีกรรมมีเวรมันเป็นทุกข์หลายเมือนอยังคนมีกรรมมีเวรที่เราเห็นกันมานั่นแหละเ,เช่นเจ็บไครได้ป่วยจะตายก็ไม่ตายจะหายก็ไม่หายเหนือบางคนก็มีภัยมาถึงตัวบ่อยๆโจรภัยอักคีภัยอุทกะภัยอะไรโมนี่นะสงคลามภัย ใครทั้งหลายมูนี้อย่างใดอย่างหนึง่งมักจะเกิดแก่คนมีกรรมมีเวรนี่คนมีกรรมมีเวรมักจะพบกับความวิบัติอยู่สเสมอได้รับความทุกข์ทนทรมานไปจะตายก็ไม่ตายจะหายก็ไม่หายอันนี้แหละช่วยกันคิดคิดดู ที่นี้ผู้ไม่มีกรรมไม่มีเวรไม่ได้ทำกรรมเวรอันชั่วร้ายแต่หนหลังมาไว้เกิดมาในชาตินี้มันก็ค่อยไม่ค่อยมีศัตรูวะนี่ไม่มีใครแสดงตนเป็นศัตรูต่อมีแต่ผู้มาแสดงตนเป็นมิตรเป็นสหายเป็นเพื่อนอย่างนี้นะ เนี่ยแหละความเป็นผู้ให้อภัยทานมาแต่ก่อนนะบำเพ็ญอภัยทานมาพอเกิดมาชาตินี้เราก็อยู่เย็นเป็นสุขสบายไม่มีศัตรูหมู่ร้ายอะไรมาคิดเบียดเบียนนี่แหละการที่เราได้อัตภาพร่างกายนี้มาพร้อมทั้งดวงกิตดวงนี้นะเราต้องบำเพ็ญความดี ความชั่วอย่าไปยึดถือเอามาไว้ในใจในความเบียดเบียนกันหมอนี้ล้วนจะเป็นความชั่วทั้งนั้นแหละหมายความว่าเมื่อเมื่อเขาเอาความชั่วมาให้เราอย่าถือเอาอย่าไปเก็บไว้ในใจอย่าไปคิดแก้แค้นตอบแทนเพราะว่าของของชั่วเหมือนยังเอาเหมือนยังคนเอาของสกงปรก มีกลิ่นก็เหม็นมีสีก็ไม่งามอย่างนี้เอามาให้นี่ใครจะเอาล่ะไม่มีใครเอาหรอกของโสกปปกโถมมแต่นีน่มันไม่เป็นอย่างนั้นนี่ไอ้คำดา่าคำว่าเสียสีพวกนี้มนันเป็นความชั่วทั้งนั้นแต่ว่าคน,นชอบยึดเอาเลยแหละคนชอบยึดเอาไม่เหมือนอย่างวัตถุสิ่งของภายนอก ที่เน่าเน่าเหม็นเหม็นแล้วเอายื่นให้ใครใครก็ไม่เอาอันนั้นเพราะมันเห็นเป็นรูปร่างแล้วมันมีกลิ่นเหม็นโชยเข้ามาในจมูกไอ้ส่วนความชั่วที่เกี่ยวกับกิริยากายกิริยาวาจามันเป็นแต่เพียงกิริยาหรือมันเป็นแต่เพียงว่าเสียงดังเข้ามาเท่านั้นมันไม่มีรูปร่างอะไร แล้วคนชอบยึดถือเอานักหนานี่นะคิดดูให้ดีถึงว่าไม่รุนแรงไม่ตอบโต้ใครแต่เมื่อได้ยินเสียงดา่าเสียงทอแล้วใจคุณขึ้นมาเลยเกิดไม่พอใจขึ้นมาแต่ว่ากิเลสไม่รุนแรงในหัวใจมัมก็เลยไม่แสดงอาการออกไปทางกายทางวาจา แต่มันคุณอยู่ในจิตใจดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนในภาวนาละอารมณ์เหล่านี้เมื่อหากว่าจิตมันคุณขึ้นมาอย่าไปถือว่ามันเป็นเรื่องดีอย่าไปปล่อยให้มันคุณอยู่อย่างนั้นก็รีบเตือนตนให้กำหนดละอารมณ์เหล่านั้นเข้าไปเตือนตนว่านั่นน,น,นั่นเป็นเรื่องที่ไม่ดีเป็นบาปอากุศล ไม่ควรยึดควรถือเอาไว้ควรละอย่างนี้นะเมื่อสติปัญญามันสอนจิตเตือนจิตเข้าไปอย่างนี้มันก็เห็นตามแนละ้วมันก็ละสิมันก็ไม่ยึดถือเอาไว้ความโกรธก็ไม่เกิดที่มันเกิดมาแล้วมันก็รังงับไปไม่ถึงกับว่าแสดงออกทางกายทางวาจานี่ การที่เราได้อัตภาพร่างกายอันนี้มาด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลแล้วก็ควรฝึกกายวาจานี้ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปแต่กายวาจานี่มันก็เนื่องมาแต่ใจใจเป็นผู้บงการดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงสอนให้อบรมใจ แต่ว่าต้องอบรมกายด้วยการที่จะอบรมใจสงบระงับมันต้องทำกายให้นิ่งให้สงบระงับเสียก่อนใจนั้นจึงจะสงบลงได้ตามหลังถ้าหากว่าใครเป็นผู้มีกรรมมีเวรมัวแต่เจ็บแต่ป่วย มีแต่โรคภัยแค่เจ็บเบียดเบียนสเสวยแต่ทุกขเวทนาอยู่อย่างนั้นเน่ะมันก็มีไม่มีแก่ใจที่จะมาไหวพระนั่งสมาธิภาวนามีแต่นอนกิ้งไปกิ้งมาร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดทุกขเวทนาเนี่ยนั่นแหละกรรมเวรมันให้ผลน่ะเนื่องมาแต่การเบียดเบียนเนี่ย แต่ชาติก่อนนั้นผู้นั้นเบียดเบียนผุ้คลอื่นเบียดเบียนสัตว์อื่นให้เป็นทุกข์เดือดร้อนไม่ถึงกับตายแต่คมนั้นมันก็ตามมาสนองเอาจะหายก็ไม่หายจะตายก็ไม่ตายเลยจะคิดทําความดีอะไรก็คิดไม่ได้เพราะ,ะเสวยแต่ทุกขเวทนาอยู่อย่างนั้น อ,อลองคิดดูให้ดีเป็นอย่างนั้นแหละแต่บางคนมีกรรมน้อยเวนน้อยมันให้ผลไปชั่วระยะหนึ่งแล้วมันก็หายไปร่างกายก็เป็นปกติดีตามเดิมอย่างนี้ก็จึงได้มีโอกาสฝึกฝนอบรมตนได้เต็มที่ความมีกรรมมีเวนนี่มันก็เป็นอุปสรรคแก่ การประกอบกุศลคุณงามความดีดังพุทธดังนั้นแหละผู้ได้รู้อย่างนี้แล้วในชาตินี้น่ะอย่าไปทําำรมชั่วอย่าไปทุบตีผู้อื่นอย่าไปด่าว่าผู้อื่นอย่าไปพูดเสียดสีคนอื่นให้เจ็บอกเจ็บใจอย่าไปพูดคําหยาบคายด่าแช่งกันอย่าไปพูด ส่อเสียดยุโยงให้คนทะเลาะวิวาดพิจียงกันอันนั้นก็เป็นกรรมเวรเนี่ยคนอยู่ด้วยกันดีๆไปยุให้เขาทะเลาะกันอย่างนี้นะมันก็เจตนาที่จะเบียดเบียนบุคคลทั้งสองนั่นแหละให้เป็นทุกข์เดือดร้อนมันก็เป็นบาปเลยบาปตามสนองเกิดไปชาติใดตนก็มีจิตเดือดร้อน ถ้าได้ดา่าได้ว่าเพื่อนได้ทะเลาะกับเพื่อนเราจึงสบายใจถ้าไม่ได้ทะเลาะกับใครแล้วไม่สบายนั่นแหละกรรมแต่หนหลังมันโดนบันดาลเอาจะทำความดีก็ายากเพราะว่าเป็นคนใจดำใจไม่เบิกบานกรรมนั่นโดนบันดาลให้ระแวงแต่ผู้อื่นอยู่เรื่อยไป กลัวแต่ผู้อื่นจะยกโทษตนนินทาวา่าร้ายตนเบียดเบียนตนหรือว่ากลัวคนอื่นจะมาฆ่าตนเนี่ยนอนก็ไม่หลับกินก็ไม่ได้บางคนก็ลักหนีหนีไปอย่างไม่มีจุดหมายปลายทางไปไหนก็นึกเห็นแต่ศัตรูคอยจะมาจองร้างจองผานตนอยู่อย่างนั้น นี่ละเวรนะเหมือนอย่างพระภิกษุองค์หนึ่งพระโกนทานะนี่ชื่อถ้าจำไม่ผิดอนะ่ะพอบวชเข้ามาแล้วนะ่ะไปไหนก็มีรูปผู้หญิงเดินตามหลังไปภิกษุทั้งหลาย็นดยกโทษเอา เพราะพระองค์นี้เป็นคนเจ้าชู้ไม่ควรจะเป็นพระเป็นเจ้าเพราะไปไหน,นมีแต่ผู้หญิงเดินตามอไอ้พระองค์นั้นก็นึกถึงกรรมเวรตัวเองไม่ได้เราว่าตั้งแต่เพื่อนยั่วยุทนเอาก็ตอบโต้ไปด่าตอบกันไปตอบกันมาอยู่นั่นเนี่ยคราวนี้เรื่องมันก็ เลยมีผู้ไปทูลพระเจ้าประสิิโกศลให้ทรงทราบพ,พระเจ้าที่ประสิทิกโกศลก็มาทดสอบดอมูมาสังเกตดูว่านี้มาสังเกตก,การเมื่อเห็นพระองค์นั้นเดินไปก็เห็นผู้หญิงเดินตามหลังกิงๆิงวนี้ พระเจ้าพระเศสนิ่กศลก็จึงพิจารณาดูว่าโอ้อันนี้เห็นจะเป็นกรรมเวรของท่านแต่ชาติก่อนหนนหลังมาตามสนองเอาคงจะไม่ใช่ผู้หญิงจริงๆเพราะว่าบางทีก็หายไปผู้หญิงนั่นะบางทีก็เห็นตามหลังท่านอย่างนี้ พระเจ้าที่เป็นปเสนที่กศลก็ชึงได้พูดกับพระสงฆ์ทั้งหลายว่าไม่ควรที่จะไปยกโทษท่านเพราะว่ามันก็เป็นกรรมเวรรของท่านเองไม่ใช่ว่าผู้หญิงจริงๆเดินตามหลังไม่มีโยมพิสูจน์และวเต็มที่ว่างั้นพระทั้งหลายก็ไปทูลพระศาสดาให้ทรงทราบ พระองค์จึงให้หาพระโกนทัฐานะนั่นมาหาออธรรมดาพระพุทธเจ้านี่พระองค์รู้ชาติผลหลังของพระองค์เองและรู้ชาติผลหลังของบุคคลอื่นสัตว์อื่นเพราะแต่พระองค์ต้องการจะรู้เท่านั้นแหละมันก็รู้เลยพระองค์เจ้าจึงได้ทรงเตือนพระโกนทธฐานะนั่นว่า เธอน่าได้ทำความชั่วมาแต่ก่อนน้นเธออย่าไปตอบโต้คนอื่นเขาให้ปิดปากไว้ว่างั้นเพราะเธอทำไม่ดีมาแต่ชาติก่อนแต่ชาตินั้นเธอเป็นลุกขะเทวดาอยู่ในป่าแห่งหนึ่งในศาสนาพระพุทธเจ้ากัสปะหนึ่งบัดนี้มีพระสององค์อยู่ในสำนักหนึ่ง วนกันไปลงอุโบสถอีกวัดหนึ่งเดินทางไปพอเดินไประหว่างกลางทางพระองค์หนึ่งปวดท้องก็เลยบอกอีกองคหนึ่งว่าน,นี่มโนท่านเดินก่อนก็ได้ผมจะปวดท้องจะไปถ่ายทุกก่อนเช่นนี้ท่านก็เดินเข้าไปในพุ่มไม้ ไปบังพุ่มไม้นั่นแล้วก็ถ่ายทุกพระองค์นั้นก็เดินไปนอนอกขยืนคอยมานี้เสร็จธุระแล้วเทวดาลูกขัเทวดาที่อยู่ต้นไม้เห็นพระองค์นั้นเขาแล้วก็เลยคิดจิตเป็นอกุศลขึ้นมาว่าเราจะทำให้พระสององค์นี้ทะเลาะกันแตกสามคคีกัน จึงได้นิรมิิตัวเป็นผู้หญิงสาวสวยเดินตามหลังพระองค์นั้นไปเมื่อพระที่เป็นเพื่อนคอยอยู่นั้นมองเห็นก็เลยต่อว่ากัมมนีเอ๊ไม่ใช่ท่านไปถ่ายทุกนะท่านไปทำไม่ดีไม่ร้ายกับผู้หญิงคนหนึ่งผมเห็นผู้หญิงคนนั้นเดินตามหลังท่านมานี่ สลอยว่าท่านทำศีลในขาดแล้วมั้งท่านก็ยืนยันบอกว่าท่านไม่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 ได้ทำอย่างที่ท่านว่าต้องไปถ่ายทุก์จริงๆเลยไม่มีผู้หญิงอะไรอยู่ในป่าอันนี้ไม่มีอ่ะนไม่มีทำไมยังมาเดินตามหลังท่านองมาพระสององค์นั่งเถียงกันไปจนถึงวัดนั้นแล้วก็ไปแจ้งต่อสง ทรงวิิจัยแล้วอย่างนี้ก็ดูเหมือนว่ามันเจ้าทุกข์ไม่มีก็มีแต่เพื่อนว่ากาันเฉยๆที่นี่ตัวผู้หญิงผู้นั้นน่ะเขาได้รับความเสียหายแล้วเขาก็ต้องมาฟ้องต่อสงฆอันนี้เจ้าทุกข์ไม่มีนี่แสดงว่าตัดสินไม่ได้ ว่าท่านจะเป็นอามัตถึงที่สุดอย่างนี้ก็เพียงตักเตือนขอให้ท่านสังวรระวังตนเท่านั้นแล้วก็แล้วไปกรรมมานั่นแหละติดสอยห้อยตามมาพอได้มาเกิดในชาตินี้ได้ออกบวชไปแล้วถึงว่าไปไหนมีผู้หญิงติดตามไปเพกรรมที่เป็นลูุคเทวดาได นิระมิตตัวตามหลังพระองค์นั้นออกมาจากพุ่มไม้นั่นนะนั่นเนี่ยนี่เรื่องความอิจฉาเลสยากันน่ะมันเป็นกร,รมเป็นเวรอย่างนี้แหละแต่และกร,รมเวรของท่านองค์นั้นน่ะวันนี้เมื่อท่านบำเพ็ญไปพระศาสดาทรงเตือนอย่างนั้นแล้วท่านตั้งใจเจริญธรรมธิปัสนาไป ก็ได้สำเร็จอรหัตตาผลไอ้กรรมเวนเนี่ยมันก็เลยรละง,งับไปทีนี้ลูกผู้หญิงเนี่ยก็หายไปท่านองค์นี้ได้รับยกย่องจากพระศาสดา,าว่าเป็นเอตรตะคะทางจับสลากได้ที่หนึ่งคนเรามันก็มีดีมีชั่วอย่างว่านั่นแหละมีดีมีชั่วเพราะฉะนั้นน่ะ เมื่อผูใ้ใดรู้ตัวว่าตนมีความชั่วอะไรอยู่ในใจตนมีนิสัยชอบอิจฉาลิษยาผู้อื่นหมดชอบโกรธคนอื่นหมดอะไรเห็นเขาได้ดีทนอยู่ไม่ได้คิดอิจฉาในใจถ้ามีอย่างนี้ลรรีบละมันอย่าไปสร้างบาปกรรมดังกล่าวนั้นขึ้นมาอธิษฐานใจละเว้นสำรวมใจ ให้นึกเสียว่ามันเรื่องเขาใครของเราใครทําดีก็ได้ดีทําชั่วก็ได้ชัว่วไม่จําเป็นที่เราจะต้องไปเพ่งเลีงอิจฉาริษยาถ้าเขาทําดีอเราก็ควรแสดงมุทิตาจิตด้วยเขาทําดีได้มากอย่างนี้นะเขามีคนยกย่องสรรเสริญว่าผู้นี้ทําดีได้มากทําดีได้หลายอย่างอย่างนี่ เราก็แสดงความมุทิตาจิตอหอยยินดีด้วยสิถ้าเขาทำบุญกุศลมากก็ขออนุโมทนาด้วยโอ้อย่างนั้นมันก็จึงถูกต้องมันจึงเป็นธรรมมันจึงไม่เป็นกรรมเป็นเวรอย่าไปชอบเรื่องกรรมเวรน,นะคนเรานะ่ะถ้าไปชอบกรรมเวรลราไม่พ้นทุกข์ได้เลย เกิดไปชาติใดก็มีแต่คำตะเวนตามสนองให้เป็นทุกข์เดือดร้อนไปอยู่งั้นแหละนี่เพราะฉะนั้นเละการภาวนาเนี่ยการเจริญเมตตาให้มากมากนี่มันดีหลายนะมันทำให้ความโกรธความไม่หวาความอิจฉาริษยาต่างๆมันหายออกไปจาก,กจ,จิตใจนี่เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นอย่าพากันประมาทเพราะ ถึงแม้ว่าเราจะได้อัตภาพร่างกายที่บุญตกแต่งให้มานี่ก็จริงอยู่หรอกแต่จิตใจนนสียังละกิเลสไม่ได้กิเลสก็ยังติดตามมาอยู่มาทักส่วนจิตใจนี่ให้ทำชั่วอยู่ได้อยู่นะนั่นแหละกิเลสทนหลังอ่ะเะนั้นเราจะนอนใจไม่ได้ต้องภาวนาเพ่งจิตนี่ให้สงบ เมื่อเพ่งเข้าไปแล้วกิเลสมันสิงอยู่ในจิตใจน,น่มันเดือดร้อนมันริ่นแต่มันแสดงอาการต่างๆออกมาเราก็รู้เท่ามันนี่คือกิเลสบาปธรรมอไม่ใช่อย่างอื่นได้อย่างนี้นะเราก็เพ่งละมันเลื่อยไปอย่างนั้นนะะไม่ตองวันไวเมื่อเรารู้อย่างนั้นแล้วเราเพ่งละมันเลื่อยไปเราไม่ท้อไม่ถอยสติเข้มแข็งเข้าไป มาเนี่เมื่อกิเลสนะมันลังงับลงไปแล้จิตมันก็รวมลงเป็นหนึ่งได้ถ้าหากว่ายังไปกลัวต่อกกิเลสนั่นอยู่ไม่ยอมเพ่งละมันอย่างนี้นะจิตใจมันก็อ่อนแอล่อเละกิเลสมันก็ปั่นจิตให้คิดเลื่อนลอยไปตามกระแสของอารมณ์ต่างๆนั้นเองแหละเพราะฉะนั้นเนี่ย อย่าพากันท้อถอยเรื่องสมาธิเนี่ยสำคัญแท้ๆขอให้ตั้งใจทําใจให้เป็นสมาธิให้ได้ดังแสดงมา